สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ได้เวลาสำรวจธรรมชาติในป่าใหญ่กันแล้วค่ะ กับมหัศจรรย์สัตว์โลกชุดตะลุยป่ามหาสนุก
เออชัดครับ วันนี้เรามีนัดกับใครนะครับ
โถพี่นัทลืมอีกแล้ว นกแก๊กกับพี่โคร่งไงคะ
อืม อ๋อเออใช่ใช่และเห็นบอกว่าวันนี้เนี่ยนกแก๊กจะพาพวกเราไปรู้จักกับชีวิตบรรดาญาติสนิทของเขา ซึ่งก็คือนกเงือกสายพันธุ์ต่างๆ ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะพี่นัทซึ่งนกเงือกเนี่ยนะคะ ถือเป็นดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของป่าเลยค่ะ
และนอกจากนี้นะครับ นกเงือกก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของรักแท้ด้วย
นกเงือกกับรักแท้ดูไม่น่าจะเกี่ยวกันเลยนะคะพี่นัท
อ้าว ชัดไม่รู้หรอครับว่าเวลาที่นกเงือกนี่มันมีคู่นะครับ
ค่ะ
มันก็จะอยู่ด้วยกันตลอดไปยังไงล่ะครับ
โอ้โหฟังแล้วเนี่ยช่างเป็นนกที่มีความสำคัญแล้วก็
อืม ใช่
มีอะไรที่สวยงามลึกซึ้งมากๆอยากเจอแล้วนะคะแต่ว่าก่อนอื่นมาฟังคำถามประจำวันนี้กันค่ะขอถามคุณผู้ชมว่านกเงือกชนิดใดเป็นนกเงือกที่มีขนาดใหญ่ที่สุด
ใช่แล้วครับ คุณผู้ชมลองคิดให้ดีนะครับ ระหว่างข้อหนึ่งนกกก
หรือข้อสองนกแก๊ก
ถ้าทราบคำตอบแล้วโทรมาได้เลยหลังจบรายการนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม สอง สอง สาม เจ็ด เก้า ห้า ครับ ผู้ตอบถูกท่านแรกนะครับ จะได้รับชุดเครื่องเขียนจาก Faber Castell
และผู้ที่ตอบถูกเป็นสายที่สองจะได้รับชุดกิฟต์เซตจากผลิตภัณฑ์ Systema ค่ะ
เอาละครับ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้ามาพบกับสารคดีชุดตะลุยป่ามหาสนุกครับ
ค่ะ
ตะลุยป่ามหาสนุก
ตะลุยป่ามหาสนุก เย้
ตะลุยป่ามหาสนุก
ตะลุยป่ามหาสนุก เย้ สวัสดีจ้า ฉันชื่อนกแก๊ก เป็นนกเงือกชนิดหนึ่ง
ส่วนผมพี่เสือโคร่งครับ พวกเราเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่า
น้องๆรู้ไหมว่า ในผืนป่าบ้านหลังใหญ่ของพวกเราน่ะ มีเรื่องราวของผองเพื่อนสัตว์ป่า ที่แสนจะสนุกสนาน ลึกลับ น่าสงสัย และชวนค้นหามากมายเลยเชียวล่ะ
น่าสนใจใช่ไหมล่ะ ตามพวกเรามาสิครับ ไปผจญภัยด้วยกัน
พี่โครง พี่โครง
เออ
พี่โครง นกแก๊กชอบสงสัย
กับพี่โคร่งเจ้าปัญญา ตะลุยป่ามหาสนุก
ตะลุยป่ามหาสนุก เย้ พี่โครงพี่โครง วันนี้ไปเที่ยวบ้านนกแก๊กกันนะ ไปทำความรู้จักกับบรรดาญาติๆของนกแก๊กไงล่ะ
เออฮะก็เอาสิ ดีเหมือนกันนะ
มานี่เร็ว มานี่มานี่ พี่โครงเห็นนั่นไหม ตรงโน้นน่ะ ฝูงมันเริ่มเลย
ไหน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 อ๋อ บนยอดไม้สูงโน่นน่ะเหรอ
ใช่ใช่ นั่นน่ะ เขาเรียกว่านกเงือกกรามช้างพี่โครง แล้วพี่กรามช้างอะนะ เขายังมีชื่อเล่นว่า กูกีอีกชื่อหนึ่งด้วยนะ
<laughs> ชื่อน่ารักจังเลย แล้วกูกีเนี่ย ใครเป็นคนตั้งชื่อให้กันล่ะเนี่ย
<laughs> อืม ชื่อนี้น่าจะเพี้ยนมาจากสำเนียงในภาษาใต้ ที่เรียกนกชนิดนี้ว่านกคู่ขี้ นั่นก็เพราะว่านกชนิดนี้ชอบบินไปทำรังเป็นคู่ แต่พอเวลากลับมาดันเป็นขี้ ก็คือมีลูกเพิ่มตอนกลับมาด้วย รวมเป็นสามตัวไงล่ะพี่โครง
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ฟังดูก็เข้าเขาอยู่นะ แต่ชื่อนกเงือกกรามช้างก็ฟังดูเหมาะสมดีเหมือนกันนะ
อืม
เพราะดูจากลักษณะของปากนกชนิดนี้แล้วเนี่ย พี่โครงว่าตรงรอยหยักๆนั่นน่ะ คล้ายกรามช้างอยู่เหมือนกันนะ อืม แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าตัวไหนอ่ะเป็นนกกูกีตัวผู้ หรือเป็นตัวเมียล่ะนกแก๊ก
อ๋อ นึกว่าเรื่องอะไร ไม่ยากเลยพี่โครง เพราะพี่กูกีตัวเมียนะ เขาจะมีถุงสีฟ้าอยู่ใต้คอ ส่วนกูกีตัวผู้น่ะ เขาก็จะมีถุงใต้คอเป็นสีเหลือง แล้วก็มีขีดดำสองข้าง แบบนี้ยังไงล่ะ นั่นไงนั่นไง เห็นไหม เห็นเปล่า
อ๋อ เห็นแล้วล่ะ เห็นแล้วล่ะ แต่ว่าพวกพี่ๆกูกีของนกแก๊กเนี่ย เขามารวมตัวกันทำไมเยอะแยะแบบนี้ล่ะ
อืม ที่พวกพี่ๆ เขาบินมารวมฝูงกันแบบนี้ อาจจะกำลังเตรียมตัวออกไปหากินอย่างที่ใดที่หนึ่งในป่าละมั้ง แล้วพี่โครงรู้เปล่า พวกพี่กูกีน่ะ เขาเป็นนกเงือกที่บินเก่งที่สุดในบรรดานกเงือกพันธุ์อื่นๆเลย เพราะสามารถบินโดยตีปีกติดต่อกันจากเขาลูกหนึ่งไปยังเขาอีกลูกหนึ่งที่ห่างกันอย่างน้อยหนึ่งกิโลได้โดยแบบไม่ต้องหยุดพักเลย
อืม อย่างนี้นี่เอง
อืม
อ้าว นั่นมันนกเงือกพันธุ์อะไรอีกนะตัวใหญ่ชะมัดเลย
อ๋อ นั่นเขาเรียกว่านกกก พี่เขายังมีหลายชื่อด้วยนะ บางคนก็เรียกว่านกกาหัง หรือบางแห่งก็เรียกว่านกกาวะจ้ะพี่โครง
ชื่อกาหังหรือกาวะก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะอืม
อืม
ชื่อนี้มีที่มาหรือเปล่ามามาจากไหนอ่ะแปลกดีจัง
แหม ก็ตั้งชื่อตามเสียงร้องของพี่นกกกเขาน่ะสิจ๊ะพี่โครงพี่เขาชอบส่งเสียงร้องก๊กก๊กก๊กกะหัง กะหัง หรือ กะวะกะวะกะวะจนเป็นที่มาของชื่อยังไงล่ะ ในบรรดาญาติๆของนกแก๊กนะพี่เขายังเป็นนกเงือกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดกว่านกเงือกชนิดอื่นๆในประเทศไทยด้วยล่ะ
โอ้โห
อืม
ดูพี่เขาสิ มีสีสวยด้วยนะ
อืมใช่
แต่ที่โดนใจพี่โคร่งสุดๆเนี่ย
ตรงไหน
ก็ตรงโหนกบนหัวพี่เขานี่แหละ
อื
เพราะพี่กามช้างหรือกูกีที่เราเห็นไปเมื่อตะกี้อ่ะเขาไม่มีโหนกแบบนี้ไง
ม
แต่เอ๊ะโหนกใหญ่ขนาดนี้
อืม อืม
ไม่หนักหัวแย่เหรอโอ้ย
ที่จริงแล้วอะ โหนกของพี่เขานะข้างในอะมันจะกลวงและมีน้ำหนักเบานะพี่โคร่ง ซึ่งก็จะไม่มีใครรู้ว่าจะมีไว้อะเพื่ออะไร แค่สันนิษฐานว่าคงจะเอาไว้ใช้เพื่อระบายความร้อนเท่านั้นล่ะ
แล้วมีนกเงือกชนิดอื่นที่มีโหนกเท่ๆแบบโดนใจพี่โคร่งเหมือนพี่เขาแบบนี้อีกหรือเปล่าอ่ะ
มีสิมีสิโน้นยังไงล่ะเห็นไหมเห็นไหมล่ะ
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
อืมนั่นแหละ
โอ้ยพี่เขาเท่จังเลยอ่ะมีโหนกบนหัวโค้งงอนขึ้นแถมมีสีแดงปนสีเหลืองด้วยอ่ะแปลกดีจัง
อืม อืม นั่นอะนะ เขามีชื่อว่านกเงือกหัวแรดจ้ะพี่โคร่ง
อืมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่ขอเดาว่าได้ชื่อว่านกเงือกหัวแรด เพราะพี่เขาร้องเสียงแรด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 ใช่ไหมตามชื่อเลย
โอ้ยพี่โคร่งอะเดามั่ว
อะไร
ใช่ที่ไหนเล่าชื่อของพี่เขาอะได้มาจากการที่โหนกบนหัวมีลักษณะคล้ายกับนอของแรดหรือโค้งงอเหมือนงาช้างตั้งหากล่ะถึงได้ชื่อว่านกเงือกหัวแรด
อ้าวเหรอ นึกว่าร้องแรดแรดแรดซะอีกจริงๆคือโหนกคล้ายแรดใช่ไหมอ๋อเข้าใจแล้วล่ะ ตะลุยป่ามหาสนุกเย้
ตะลุยป่ามหาสนุก
เย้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  ตะลุยป่ามหาสนุก
ตะลุยป่ามหาสนุกเย้ นี่นี่พี่โครง พี่โครงรู้ไหมว่าชีวิตรักของนกเงือกอ่ะเป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะ เพราะพฤติกรรมต่างๆนั้นน่ะไม่แตกต่างจากพวกมนุษย์เลยล่ะ บางครั้ง พวกมนุษย์น่ะ ก็ควรจะเรียนรู้จากบรรดาญาติๆนกเงือกของนกแก๊กเสียด้วยซ้ำล่ะ เราเป็นนกที่มีนิสัยรักเดียวใจเดียวนะ ถ้าตกลงปรงใจแล้วล่ะก็ จะอยู่กับคู่ของเราจนตายจากกันไปข้างนึงเลยล่ะ ไม่นอกใจไปมาเหมือนกับพวกมนุษย์เขาหรอกพวกหลายใจ พอถึงช่วงฤดูการผสมพันธุ์นะ นกหนุ่มแต่ละตัวก็จะเริ่มเกี่ยวพาราสีนกเงือกสาวที่ยังไม่มีเจ้าของ ส่วนตัวที่มีคู่อยู่แล้วอ่ะ มันก็จะกลับไปหาคู่ของมันอีกครั้ง นกคู่ผัวเมียจะพากันหารังซึ่งได้แก่โพรงไม้ตามต้นไม้ใหญ่อย่างเช่นต้นยางที่อยู่ในที่ลับตา แล้วการเลือกรังที่เหมาะสมนั้น สิทธิ์ขาดจะอยู่ที่ตัวเมีย ตัวเมียจะเป็นผู้ตัดสินใจเองว่าโพรงรังที่นกหนุ่มหามานั้นน่ะใช้ได้หรือไม่ ถ้าใช้ได้ ตัวเมียก็จะเริ่มเข้ารังแต่ถ้าใช้ไม่ได้ตัวผู้ก็จะต้องไปหาโพรงรังใหม่ที่เหมาะสมมาให้เลือกอีกครั้ง เมื่อนกตัวเมียเลือกรังแล้ว มันก็จะเข้าไปทำความสะอาดข้างในโพรงรัง แล้วก็จะขังตัวเองอยู่ภายใน ด้วยการใช้เศษดินเศษเปลือกไม้มาใช้เป็นวัสดุในการปิดโพรงให้แคบ โดยผสมกับมูลของมันด้วย เหมือนอย่างที่นกเงือกปากดำเขากำลังทำอยู่นั่นไง กำลังปิดปากโพรงใหญ่เลยนั่นไง
อ๋อพี่โครงเห็นแล้วล่ะแปลกดีนะ แต่ ขังตัวเองอยู่แบบเนี้ยแล้วจะออกไปหาอาหารกินยังไงล่ะ
ก็พี่ปากดำตัวเมียเขาขังตัวอยู่ภายในเพื่อออกไข่แล้วก็คอยดูแลลูกนกที่จะเกิดมา เรื่องการหาอาหารก็ต้องเป็นหน้าที่ของนกตัวผู้นะสิที่จะคอยหาอาหารมาป้อนให้ถึงรังยังไงล่ะ ดูสิดูสิแบบนั้นไงนั่นน่ะ โน่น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  ที่เห็นหน้าตาดูโบราณโบราณนั่น ก็พี่นกเงือกชนหิน
เอ้ยจริงด้วยล่ะหน้าตาประหลาดจังเลยอะดูโบราณโบราณเนาะ <laughs>
อืม
นกแก๊กนกแก๊ก ดูเจ้านกเงือกตัวนั้นสิ
ไหนจ๊ะ
กำลังขมักเขม้นหาอาหารมาป้อนแม่นกในโพรงใหญ่เลย
อืม
สีก็สวยดีด้วยนะนั่นมันนกเงือกพันธุ์อะไรนะจ๊ะ
อ๋อ นั่นนกเงือกคอแดง พวกเขาอะจะไม่มีโหนกบนหัว ส่วนจะงอยปากด้านข้างบน มีขีดเป็นร่องสีดำ ตัวเมียมีขนาดเล็กกว่าตัวผู้ ขนข้างตัวและคอสีดำล้วน ถุงใต้คอสีแดงสดอมส้ม เหมือนกันทั้งตัวผู้ ตัวเมียยังไงล่ะ
อืมฮะอีกอีกอีกทีอีกทีแล้วนกเงือกพันธุ์เนี่ยพันธุ์อะไรเหรอจ๊ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ นั่นเป็นนกเงือกสีน้ำตาลจ้ะพี่โครง
พอนกเงือกสีน้ำตาลก็คงเหมือนนกเงือกพันธุ์อื่นๆใช่ไหมล่ะที่คอยหาอาหารมาป้อนให้แม่นกในโพรงรังอ่ะ
อืม ก็เหมือนกันละจ้า แต่ที่พิเศษอะ และน่าสนใจไม่เหมือนนกเงือกพันธุ์อื่น ก็ตรงที่ว่า นกเงือกสีน้ำตาลตัวอื่นที่ไม่ใช่พ่อแม่ มันจะคอยช่วยเหลือเลี้ยงลูกของคนอื่นด้วย เขาเรียกว่าทำหน้าที่เป็นนกผู้ช่วยยังไงล่ะพี่โครง แล้วที่ทำหน้าที่ผู้ช่วยนะ ก็ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะ นกเงือกสีน้ำตาลจะมีผู้ช่วยตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ตัว ตลอดฤดูทำรัง โดยจะทำหน้าที่อย่างขันแข็ง ผลัดกันเข้าป้อน ช่วยแบ่งเบาภาระให้กับพ่อนกเป็นอย่างมากเลย นกผู้ช่วยนั้น ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นนกหนุ่มที่ยังไม่โตเต็มที่ อาจจะเป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นลูกๆของมันที่เกิดในปีที่แล้ว แต่ยังไม่แยกตัวออกไปหากินเอง ก็เลยมาช่วยพ่อดูแลแม่และน้องที่เกิดใหม่ยังไงล่ะ
อืมหืมเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเครือญาติที่ธรรมชาติกำหนดให้กับนกเงือกชนิดนี้เป็นแบบนี้นี่เองโห ดีจังอ่ะพี่โครงก็อยากมีผู้มาช่วยมาช่วยเลี้ยงลูกแบบนี้บ้างจัง เออนกแก๊กนกแก๊ก แล้วบรรดานกเงือกอย่างนกแก๊กเนี่ย
อืม
เขาชอบกินลูกไทรกันเหรอ เห็นเอาแต่ลูกไทรมาป้อนกันทั้งนั้นเลย กินอย่างอื่นด้วยไหมอะเนี่ย เนื้อสัตว์อะกินไหม
อืมอืม
อร่อยนะ
อืมไม่ชอบ
พี่ชอบมากเลยล่ะเนี่ยอยู่กับนกแก๊กทุกวันนะอยากจะกินนกแก๊กเลย
ว้ายว้าย ว้ายว้ายว้าย พี่โครงนี่น่ากลัวจัง นกเงือกอะกินผลไม้เป็นอาหารหลัก มีผลไม้ที่นกเงือกกินได้นะ มากถึงสามร้อยชนิดเชียวนะ ไม่ใช่แค่ลูกไซอย่างเดียวหรอก แล้วก็กินสัตว์เล็กเป็นอาหารด้วย อย่างพวกหนู งู นก แมลงปีกแข็ง จิ้งเหลน กิ้งกา กิ้งกือ ตะขาบ จักจั่นก็กินนะ อร่อยมาก เป็นโปรตีนเสริมด้วยยังไงล่ะ นั่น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  ดูนั่นสิ พี่นกเงือกหัวงอกไปคาบงูเอามาฝากแม่นกแล้วนั่น
ตะลุยป่ามหาสนุก
ตะลุยป่ามหาสนุก เย้
ตะลุยป่ามหาสนุก
ตะลุยป่ามหาสนุก เย้
เห็นนกเงือกญาติๆของนกแก๊กมาเยอะแล้วนะ ยังไม่เห็นครอบครัวของนกแก๊กเลยนะเนี่ย
ก็นี่ไง กำลังพาไปรู้จักกับครอบครัวของนกแก๊กอยู่พอดี นี่ยังไงล่ะ ครอบครัวของนกแก๊ก พี่โคร่งรู้หรือเปล่า นกแก๊กเองอะนะ มีสองชื่อเหมือนกันนะ
เหรอ ไหนบอกสิมีชื่ออะไรบ้าง
ก็ ก็นกแก๊กละหนึ่งชื่อ ส่วนอีกชื่อคือนกแกง
อ่ะหมายถึงนกที่เอาไว้แกงกินน่ะเหรอนึกแล้วโอ้โหอร่อยจัง
บ้าเหรอพี่โคร่งนี่โกรธแล้วนะ ชอบแกล้งอยู่เรื่อยเลย
โถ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 
ชิ
รักหลอกจึงหยอกเล่นนะจ๊ะรักน้องสาวตัวนี้จะตาย
ฮะ ชิ
<laughs> มาเข้าเรื่องกันดีกว่าว่าแต่ทำไมถึงชื่อนกแกงล่ะ
ไม่เชื่อหรอก ก็ได้ชื่อมาจากเสียงร้องที่ชอบร้องแก๊ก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 ไง คล้ายเสียงหัวเราะไหมล่ะพี่โคร่ง
โอ้มาจากเสียงร้องนี่เอง
อืมใช่ใช่
เออ พี่โคร่งเคยได้ยินมาว่านกแก๊กเนี่ยจัดเป็นนกที่ช่างคุยมากชนิดหนึ่งเลยใช่ไหมล่ะ
อืม
อยู่ตรงไหนก็ชอบส่งเสียงคุยกันลั่นโวกเวกไปหมดื
อ ม
บางทีมองไม่เห็นตัวแต่ก็ได้ยินเสียงร้องมาก่อนเลยใช่ไหมใช่ไหม
อืม ใช่ ไม่งั้นนกแก๊กอะจะเมามากขนาดนี้เหรอ
ไหนไหนไหนบอกสิมีอะไรดีมากกว่าการช่างพูดเนี่ย
โหย เยอะแยะไปหมดเลย พี่โคร่งฟังนะ นกแก๊กตัวเล็กที่สุดในบรรดานกเงือกชนิดอื่นๆ บางแห่งชาวบ้านเขาก็มักจะเรียกว่า นกเงือกเล็ก ที่สำคัญเลยอ่ะ มีประชากรมากที่สุดในป่าเมืองไทย จึงพบเห็นได้ไม่ยาก
อืมแล้วมีอะไรอีก
นกแก๊กอยู่ง่าย เพราะปรับตัวให้อาศัยได้ แม้ในป่าที่เสื่อมโทรม คือแบบว่าปรับตัวได้ดีกว่านกเงือกชนิดอื่นๆนะคะ
เออดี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 จะได้ไม่สูญพันธุ์
พี่โค้งเห็นไหม พ่อแม่นกเงือกทุกชนิดจะช่วยกันเฝ้าฟูมฟักและประคบประหงมจนกว่าลูกน้อยอ่ะจะพร้อมผจญภัยสู่โลกภายนอก นั่นไงนั่นไง ถึงเวลาที่มันต้องออกไปเผชิญกับโลกแล้ว เอ้า เฮ้ เฮ้ กากาน้อย บินไปเลย
เป็นยังไงบ้างล่ะนกแก๊ก เรื่องที่พี่โครงเล่าให้ฟังสนุกไหมอ่ะ
ทั้งสนุกทั้งได้ความรู้เลยล่ะพี่โครง สมแล้วที่พี่เป็นเจ้าแห่งป่ารอบรู้ไปหมดทุกเรื่องเลย
ในผืนป่ากว้างใหญ่ยังมีเรื่องราวสนุกสนาน น่าตื่นเต้นและน่ามหัศจรรย์อีกมากมายเลยนะจะบอกให้
แล้วตามพวกเราไปร่วมตะลุยป่ามหาสนุกด้วยกันนะคะ
แล้วตามพวกเราไปร่วมตะลุยป่ามหาสนุกด้วยกันนะครับ
เย้
คุณผู้ชมครับได้เห็นการดำรงชีวิตของนกเงือกไปแล้วต้องยอมรับเลยนะครับว่าพวกมันมีความสำคัญต่อระบบนิเวศจริงๆเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่จะว่าไปนะคะพี่นะตอนนี้เนี่ยป่าไม้ก็ลดน้อยลงใช่ไหมคะ โอกาสที่นกเงือกจะสืบทอดสายพันธุ์เนี่ยชัดว่าก็คงลำบากอะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมเราทุกคนต้องช่วยกันอนุรักษ์สัตว์ป่าแล้วก็ช่วยกันสร้างป่านะคะ
ใช่แล้วครับเอาละครับส่วนช่วงนี้นะครับเรามาเฉลยคำถามที่ถามไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าในบึงบรเพชรนกชนิดใดได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งนกน้ำครับ
และคำตอบที่ถูกก็คือนกอีแจวค่ะ ยินดีด้วยกับผู้ที่ตอบถูกนะคะ
สำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับพรุ่งนี้อย่าลืมมาพบกับเรื่องราวของไดโนเสาร์นะครับในมหัศจรรย์สัตว์โลกชุด Green Planet สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ